ตัวเองไม่ใจอ่ะไม่ใจเลย น่าได้ เออย่าย่า ใจแล้ว ใจใจไม่แล้ว
ตั้งนะโมพร้อมกันก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สุปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อ่ะถวาย ถวายมันนี่ได้ อ่ะจับจังหันพระคนละจานละจาน เปิดเปิดบาตร ก็จะจับคนเนาะ เออ จับคนละอันละอัน ยกให้สูงสูงพ้นปากเด้อ อิมานิ มยังพันเต มัทกะภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัทกะภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหานตุ อมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง กาลกตานัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัทกะภัตตาหาร กับทั้งบริวาร เหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ มัทกะภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณสมศักดิ์ โกยรำ ผู้วายชน เป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ถวายไปไหม ติกันฉลองบรายุกตุยตวงบาปนะ ไม่ไปยั่ว <laughs> โอ้ เออแต่มาเรียบเรียบร้อยมาประชาสัมพันธ์ปรับอ่ะเออ มันยากเต้จ้ะ เอาโย โยโยสเดมาจาก ดะเรียบเลยนอเรียบแต่เองก็ได้เฮยตัวช่วย เออรู้สเดดะเอาสนมเลย ดะเตร เตร เออ เงินตกดะ
มาเถอะ
โอ้ช่องว่างบ้านเลย เอา
បាទ
โอ้ยบ้านช่องว่างเลยนะ
អឺ ដាក់កាន់ទីកាន់ឆ្លងនេះបាទ បានទីកាន់ឆ្លងអឺរេរៃទីកាន់ឆ្លងអឺដាំដើរអុយដាំគេដើរ អឺអ្នកតែអ្នក ទូចមានប្រមាណក៏ដាក់ទៅមិនកើតអុយទេបាទការធ្វើបុណ្យស្រុកឯងមិនសូវកើតអុយទេក៏ធ្វើបុណ្យជាណាបាទការធ្វើបុណ្យប្រាប់យ៉ាងណាក៏បានចុះហើយអឺអឺចិត្តធំណាស់បើស្វឹងហើយអឺអឺបើបើធ្វើបុណ្យលក់ចេញលក់ចូលតែស្រុកឯងមិនមែនចុះទេនេះបាទអូធ្វើជាណាលក់ដាក់លក់ដាក់เลยខ្មាត់សើស្រុកឯងមែនការធ្វើបុណ្យមិនគឺយ៉ាងខ្មាត់ថាអើយបើយ៉ាងពីដើមនេះទៅធ្វើបុណ្យលក់ហើយសេកឃើញអាមកភើញញក់យ៉ាប់មកដងចេញអឺกำลังขมัดเคยเลยบัดจำตุว่าเวลาทำบุญเมืองดินตีนเต่าเวลากินเหล้าเมืองห้ากูสิบยี่ไอตีเอ้ยาบะเพชรเตบะเพะน้องไอตาโอ้បាទអារួមយอดទៅខមានប្រឆាសម្ផានប្រាគៀងអឺរួមយอดមួយមើលបានច្រើនឡា
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ